สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้รายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สาระทัศนศิลป์นะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับเรื่องของสี ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในงานศิลปะนะครับ เรื่องขั้นของสีนะครับ จุดประสงค์ในการเรียนเรื่องขั้นของสีก็คือ นักเรียนจะต้องเอาเทคนิคในการใช้สี ใช้แสง ใช้น้ำหนักนะครับ เอาไปสร้างเป็นภาพของตนเองขึ้นมานะครับ ซึ่งก่อนที่นักเรียนจะไปสร้างภาพของตัวเองขึ้นมานั้นก็จะต้องมาเรียนรู้เรื่องสีนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานศิลปะนะครับ เพื่อตกแต่งและแต่งเติมงานของเราให้มีความสวยงามนะครับ มีความโดดเด่นนะครับ ถ้าเรารู้จักการเลือกใช้สี ผลงานที่นักเรียนสร้างออกมาก็จะดูสวยงามนะครับ มนุษย์รู้จักสีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ นักเรียน เมื่อก่อนนั้นมนุษย์ได้นำเอาสีที่ได้จากธรรมชาตินะครับ มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่น การเขียนลงในภาชนะนะครับ การเขียนลงบนในผนังถ้ำเพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆ ที่ตัวเองได้พบเจอมานะครับ หรือแม้แต่กระทั่งนำสีที่ได้มาเขียนลงบนผิวหนังของตัวเองนะครับ เพื่อสร้างสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างนะครับ เมื่อก่อนนั้นมนุษย์ก็สกัดสีออกมาจากสิ่งของต่างๆ จากธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นจากพืชนะครับ จากแร่ธาตุต่างๆนะครับ ก็จะใช้วิธีการบดนะครับ วิธีการต้มนะครับ วิธีการนำไปแช่น้ำนะครับ ก็จะได้เป็นสีที่เกิดจากวัสดุในธรรมชาตินะครับ แล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สีนะครับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันมีที่มาอย่างไร นักเรียนครับ มันมีที่มาอยู่3แบบนะครับ ก็คือ สีที่มาจากธรรมชาติ นะครับเมื่อสักครู่นี้ครูก็ได้อธิบายไป บ้างแล้วนะครับ ก็คือนำมาสกัด นะครับ นำมาบดนำมาต้มนำมาผ่านกระบวนการต่างๆให้ได้เป็น สีออกมานะครับ ไม่ว่าจะจากเปลือกไม้ จากดอกไม้จากแร่ธาตุต่างๆนะครับ แบบที่2เป็นสีที่ได้จากการสังเคราะห์นะครับ ซึ่งใช้กระบวนการทางเคมีหรือใช้สารเคมี นะครับผลิตสีนั้นๆขึ้นมา ก็เป็นสีที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ 3 เกิดมาจากแสงครับ เป็นพลังงาน ชนิดเดียวที่ ให้สี นะครับโดยจะอยู่ในรูปของรังสีต่างๆที่มีความเข้ม แตกต่างกัน นะครับ สีไหนที่เรามองเห็นในธรรมชาติ บ้าง นะครับ มีอยู่เยอะแยะเลยนะครับเราก็จะสังเกตได้ด้วย การมองเห็นของเรานั่นเองนะครับ แสงสีกับการมองเห็นนะครับนักเรียน เรามาดูกันว่า สีต่างๆมีผลต่อการมองเห็นของเรา อย่างไรบ้าง นะครับสีต่างๆเนี่ย จะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมของสี นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแสงนั้นด้วย นะครับ ในที่ที่มีแสงสว่าง นะครับในที่ที่มีแสงสว่างสีที่เรามองอาจจะ ดูแล้วมีความอ่อนลง นะครับ แต่ในที่ที่มีแสงสว่างน้อย นะครับสีที่เรามอง ก็จะมีความเข้มขึ้นด้วย นะครับและในที่ที่ไม่มีความสว่างเลย เราจะไม่สามารถมองเห็น สีต่างๆได้เลย นะครับเราจะมองเป็นสีดำทั้งหมด นะครับ ถึงแม้ จะมีความเข้มของแสงเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีสภาพแวดล้อมของสี แตกต่างกัน อย่างเช่น สีแสดที่อยู่บนพื้นสีดำ นะครับสีแสดจะดูอ่อนกว่าสีแสดที่อยู่บนพื้นสีขาวนักเรียนสังเกตรูปวงกลมด้านล่างนะครับทั้ง4รูปนั้น นะครับสังเกตไปตามครู และสีส้มที่อยู่บนพื้นสีต่างๆ ก็จะดูมีความเข้มแตกต่างกันออกไปเห็นไหมครับ บนพื้นสีเข้มจะมองได้ชัดกว่า บนพื้นสีสว่างเห็นไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น วงกลม สีดำ ที่มีวงกลมสีส้มอยู่ด้านในกับ วงกลมสีขาวที่มีสีส้มอยู่ด้านใน นะครับ สีบนพื้นเข้มก็คือสีดำ เราจะมองเห็นได้ชัดกว่าสีที่อยู่บนพื้นสีสว่างเช่นสีขาวนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากสีดำจะไม่สะท้อนแสงสีต่างๆมารบกวนการมองเห็นของเรา นะครับ การมองเห็นของสีตรงข้าม การใช้สีตรงข้ามกันนะครับมาใช้ร่วมกัน โดยนำมาวางคู่กัน สีทั้งสองนั้นจะส่งผลซึ่งกันและกันนะครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับภาพด้านล่างวงกลม เราจะเห็นว่าสีเขียวที่อยู่บนพื้นสีแดง จะดูมีขนาดใหญ่กว่าสีแดงที่อยู่บนพื้นสีเขียว นะครับทั้งสองสีทำหน้าที่หักล้างความเข้มของสีซึ่งกันและกันอยู่ นะครับจะดูแล้วภาพจะไม่สดใสนะครับ นะ ดูนานๆก็จะเกิด ที่เราเรียกว่าตาลายนะครับ หรือเขาเรียกว่า ภาพติดตา นะครับมันเกิดจากการจ้องมองสีใดสีหนึ่งที่สดจัดๆในที่ที่มีแสงสว่าง นะครับ จากนั้น ไปมองกระดาษสีขาว จะปรากฏสีตรงข้ามของสีนั้นๆขึ้นที่กระดาษสีขาว นะครับ มันเกิดมาจากอิทธิพลของความเข้มหรือความแรงของสีนั่นเอง นะครับ สีกับการมองเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพติดตาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับก็คือสีขาวกับสีดำ นะครับ จากภาพเส้นตารางสีขาว บนพื้นสีดำนะครับ จะมองเห็นจุดตัดแนวตั้งกับแนวนอนของเส้นตารางสีขาว มีสีเทาๆอยู่ นะครับ ลักษณะเช่นนี้เกิดจากอิทธิพลของสีตรงข้ามที่อยู่ข้างเคียงก็คือสีดำ และรูปสีขาวบนพื้นสีดำ จะดูใหญ่กว่ารูปสีดำที่อยู่บนพื้นสีขาว นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ลองเปรียบเทียบทั้งสองภาพดู แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เล็กใหญ่ไปกว่ากันนะครับ มันเกิดจากอิทธิพลของสีนั่นเอง นะครับ ทีนี้เรามาดู นะครับ สีที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันหลายๆสีเนี่ยนะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไร นะครับ อย่างแรกก็คือเราต้องรู้จักแม่สีก่อนครับนักเรียนแม่สีคืออะไรล่ะ แม่สีก็คือสีหลักๆนะครับสีหลักๆที่นำมาผสมกัน แล้วเกิดเป็นสีใหม่ได้ นะครับ แม่สีก็มีอยู่2แบบ ก็คือแม่สีของแสง เกิดจากการหักเหของแสงผ่านแท่งแก้วปริซึม นะครับ นักเรียนดูภาพนะครับ Kru noom ภาพมาประกอบให้แล้ว นะครับเวลามันเกิดมันก็จะมี3สีนะครับ สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน ที่อยู่ในรูปของรังสี นะครับ สีอื่นๆ ก็มองเห็นได้เหมือนกันนะครับ มองเห็นได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับทิศทางในการหักเหของแสง หรือ ความเข้มในสภาพแวดล้อมนั้นๆนะครับ ตัวอย่างง่ายๆที่เกิดจาก แม่สีของแสงก็คือรุ้งกินน้ำครับนักเรียน เวลาฝนตกเนี่ย หลังจากฝนตกแล้วเนี่ยแดดส่องลงพื้นนะครับมันก็จะเกิดพวกไอน้ำลอยขึ้นไปบนอากาศนะครับ ไอน้ำพวกนี้เวลามัน โดนแสง ผ่าน นะครับมันก็จะเกิดการหักเหของแสง ขึ้นมาก็ทำให้เราเห็นเป็นรุ้งกินน้ำนะครับนั่นคือตัวอย่างง่ายๆในธรรมชาติ แม่สีแบบที่สองก็คือแม่สีวัตถุธาตุนะครับ เป็นสีที่ได้มาจากธรรมชาติ และการสังเคราะห์กระบวนการทางเคมี นะครับ มีอยู่ด้วยกัน3สีก็คือสีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงิน นะครับ นำมาใช้กันอย่าง แพร่หลาย นะครับ ในหลายๆวงการอย่างเช่น วงการศิลปะ วงการอุตสาหกรรมนะครับ เมื่อนำสีพวกนี้มาผสมกันก็จะเกิดเป็นสีใหม่ๆขึ้นมา หรือที่เราเรียกว่าวงจรสีนะครับ วงจรสีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า แม่สี มีอะไรบ้าง นะครับ แม่สี นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าสีขั้นที่หนึ่ง มีอยู่ด้วยกัน3สีนะครับ ก็คือสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน3สีนี้ นะครับ ถ้าเรานำมาผสมกัน นะครับก็จะเกิดสีใหม่ขึ้นมานะครับ ที่ไม่ใช่สีเดิม นะครับอย่างเช่น เราเอาสีแดง ไปผสมกับสีเหลือง นะครับก็จะได้ สีอะไรครับ สีส้ม เรานำสีแดง ผสมกับสีน้ำเงิน จะได้สีอะไรครับ สีม่วง ถ้าเรานำสีเหลืองไปผสมกับสีน้ำเงิน จะได้สีเขียว นะครับ ทั้งสีส้มสีม่วงสีเขียว นะครับเราจะเรียกสีนี้ว่าสีขั้นที่สอง นะครับสีขั้นที่สองก็เกิดจากแม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่งผสมกัน แล้วเกิดสีใหม่ขึ้นมาก็คือสีส้มสีม่วงสีเขียว นะครับ และเช่นเดียวกันถ้าเรานำสีขั้นที่สองมาผสมกันนะครับ ก็จะได้สีใหม่ออกมานะครับเราจะเรียกว่าสีขั้นที่สามครับนักเรียน สีขั้นที่สามมีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนเรามาดูนะ เมื่อกี้เราใช้สีแดงผสมกับสีส้มใช่ไหมครับ ก็จะได้ส้มแดง เอาสีแดงผสมกับสีม่วง ก็จะได้ม่วงแดง เอาสีเหลืองผสมกับสีเขียว ก็ได้สีเขียวเหลือง นะครับ นำสีน้ำเงินผสมกับสีเขียว ได้เขียวน้ำเงิน นำสีน้ำเงินผสมกับสีม่วงได้ม่วงน้ำเงิน นำสีเหลืองผสมกับสีส้ม ได้สีส้มเหลือง นะครับ จริงๆแล้ว ชื่อของสีเนี่ยนะครับ มันสามารถเรียกได้หลายแบบ อย่างเช่นส้มแดงนะครับบางคนก็จะเรียกว่าสีแสด เห็นไหมครับ แล้วก็อย่างเช่น สีเหลืองผสมกับสีเขียว นะครับบางคนก็เรียกสีเขียวเหลือง บางคนก็เรียกเหลืองอ่อน ก็ได้เช่นกันนะครับ สีน้ำเงินผสมกับสีเขียว ได้เขียวน้ำเงิน หรือบางคนก็จะเรียกสีเขียวเข้มนะครับ หรือ สีเหลืองผสมกับสีส้ม ได้ส้มเหลือง นะครับ อย่างนี้แล้วแต่จะเรียกนะครับนักเรียนมันไม่ได้เจาะจงว่าเราจะต้องเรียก ตามที่ครูบอกเท่านั้นนะครับ เราเรียกจาก สีที่เราสังเกตเห็นด้วยสายตาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อนำสีทั้ง3ขั้น นะครับ มาเรียงต่อกันตามความเข้มอ่อนของสี นะครับ มันก็จะเกิดเป็น ขั้นของสีแบบนี้ครับนักเรียนดูใน แถบสี่เหลี่ยม สีดำนะครับ แถบสี่เหลี่ยมสีดำก็คือสีขั้นต่างๆที่เกิดขึ้นจากการผสมกันนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ทีนี้วิธีสังเกตนะครับวิธีสังเกต เดี๋ยวนักเรียนจะต้องทำวงจรสีของตัวเองขึ้นมานะครับ สีขั้นที่1สีขั้นที่2สีขั้นที่3นักเรียนสังเกตนะครับรวมกันจะได้เท่าไหร่ครับ12สี นะครับ12สี เพราะฉะนั้นวงจรของสี ก็จะต้องมี10สี12แบบอยู่ในวงจรนั้นนะครับ สีขั้นที่1อยู่ตรงไหนนักเรียนดูสามเหลี่ยมสีดำ ที่ปลายของสามเหลี่ยมแต่ละด้านถ้านักเรียนสังเกตนะครับ มันจะเป็นแม่สีเห็นไหมครับ เป็นแม่สีนะ ทีนี้สีขั้นที่2อยู่ตรงไหน สีขั้นที่2อยู่ตรง สามเหลี่ยมที่เป็นเส้นประสีขาวเห็นไหมครับ นั่นคือสีขั้นที่2และสีขั้นที่3นะครับจะอยู่ในวงกลมสีดำ ที่ครูวงไว้ให้ นะครับถ้าเรานำสีทั้ง3ขั้น มาสร้างเป็นวงจรสี นะครับ ก็จะได้การเรียงตัวของสีแบบนี้นะครับ เรียงความเข้มความอ่อน แล้วเราก็จะได้วงจรของสีขึ้นมานะครับ แบบนี้ มีทั้งหมด12สี นะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจกับเรื่องสีแล้ว ทีนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องสร้างวงจรของสีในแบบของตนเอง นะครับนักเรียนจะสร้างอย่างไงก็ได้ เป็นรูปร่างอะไรก็ได้ นะครับแต่ให้เรียงสี ให้ถูก ตามวงจรสีในตัวอย่างที่ครูได้ให้ไว้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ สีเขาเรียงอย่างไง เรียงจากเข้มไปอ่อนเรียงอย่างไงนะครับ ไล่อย่างไร แล้วก็นักเรียนลองเอาไปทำดูนะครับ ทำลงในสมุด ศิลปะ ถ้าใครไม่มีสมุดนะครับ ก็ให้ใช้กระดาษ A4 ก็ได้ หรือกระดาษวาดเขียนก็ได้นะครับ แล้วระบายสี ให้ถูกต้องตามวงจรของสี ดังตัวอย่างที่ครูให้ไว้ นะครับ ทุกคนทำได้นะครับ ครูเชื่อ ลองทำดูนะครับ แล้วชั่วโมงหน้าพบกันครับนักเรียน สวัสดีครับ